ความสวยกินไม่ได้อ่าอันนี้ก็ไม่จริงนะคะพี่นพวิวคิดว่า
อืม
visual เนี่ยสำคัญมากๆในในมุมของวิวนะคะในของในเรื่องของ branding
ถ้าพูดถึงเรื่อง branding เนี่ยมันก็มีรูปรสกลิ่นเสียง brand promise ก็คือสิ่งที่แบรนด์ให้คำมั่นสัญญา แต่สิ่งที่วิวพูดถึงอยู่ตลอดก็คือ visual จะทำยังไงให้ร้านเราเป็นร้านแรกที่สะดุดตา มันเป็น beauty standard นะ
ความสวยกินไม่ได้อ่าอันนี้ก็ไม่จริงนะคะพี่นพวิวรู้สึกว่า
อืม
ก่อนที่เราจะเปิดใจซื้อสินค้าใดสินค้าหนึ่งก่อนอะหลักๆอะเราต้องมองก่อนว่าภาพลักษณ์หน้าตา packaging เป็นยังไงเนาะมันก็ทำให้เราอะเปิดเปิดโอกาส มากขึ้นลูกค้าเปิดใจมากขึ้นในการเลือกสินค้าเราวิวคิดว่า visual เนี่ยสำคัญมากๆในในมุมของวิวนะคะในของในเรื่องของ branding และอย่างหนึ่งที่พี่นพพูดก็คือ brand promise คือเราพูดอะไรเราต้องทำแบบนั้นให้ได้ คือเราสื่อสารว่าของเราเป็นชาเย็นที่คุณภาพดีหอม หรือว่าแบบใส่ใจอ่ะ มันต้อง express ไปหาลูกค้าให้ได้ ลูกค้าเขาต้อง feeling ได้ว่าเราอ่ะเป็นอย่างนั้นจริงๆ ต้องพยายามชัดเจนค่ะว่าเราขายอะไรเนาะ แล้วเราไม่ต้องแบบเสียเวลาแบบคุยกับคนแบบ หนึ่งพัน คน เราคุยกับคนแค่คนเดียว สิบ คน ร้อยคนที่แบบเป็นลูกค้าเราจริงๆ อันนี้วิวรู้สึกว่ามันประหยัดเวลา